สวัสดีครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถ Suzuki Celerio รุ่น GL Up ครับราคา 391,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นคันข้างหลังผมเลยนะครับสีเทาครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับมาให้กับในรุ่นเลยนะครับก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันที่มีหน้าตาเฉพาะในรุ่น GL Up เท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าตัวรถจะมีฟังก์ชันการใช้งานอะไรมาให้เราบ้างแล้วก็ผมจะมีอะไรแถมให้ลูกค้าบ้างนะครับผมยังไงเดี๋ยวก็ไปชมกันได้เลยครับ ครับผมก็สำหรับคันนี้จะเป็น Celerio รุ่น GL Up ครับสีเทาครับผมราคา 391,900 บาทครับสำหรับ Celerio ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด 1,000 cc 68 แรงม้าครับตัวรถจะรองรับน้ำมันเบนซิน 9195 แล้วก็ E20 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับโดยชุดแต่งนะครับก็จะเป็นชุดแต่งที่มีหน้าตาเฉพาะในรุ่น GL Up เท่านั้นนะครับผมสำหรับ Celerio GL Up กับ GL นะครับสเปคเหมือนกันนะครับแต่แค่ว่าตัว GL Up นะครับจะมีสเกิร์ตรอบคันเพิ่มเติมเข้ามาครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูหน้าตาในส่วนของสเกิร์ตบริเวณด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับหน้าตาของสเกิร์ตบริเวณด้านหน้าครับสำหรับสเกิร์ตของ Celerio GL Up นะครับก็จะเหมือนกันทุกสีนะครับผมก็คือจะได้เป็น ไม่ว่าลูกค้าจะเลือกรถเป็นสีอะไรนะครับก็คือจะได้สเกิร์ตเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของบริเวณด้านข้างนะครับ สำหรับในส่วนของบริเวณด้านข้างนะครับตัวล้อของ Celerio GL Up นะครับก็จะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบครับขนาดขอบ 14 นิ้วนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับ ตกแต่งเพิ่มเข้ามาด้วยครับสำหรับรุ่น GL Up นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นลายเฉพาะของ GL Up เท่านั้นนะครับผม ก็จะหน้าตาแบบนี้เลยครับ ทั้งสติกเกอร์แล้วก็สเกิร์ตนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะเลือกรถเป็นสีอะไรนะครับในรุ่น GL Up นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาในส่วนของสเกิร์ตบริเวณด้านข้างนะครับผม เมื่อกี้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วน่าจะลืมพูดไปนะครับ <coughs> ก็ในส่วนของ ไฟเลี้ยวนะครับก็จะอยู่ที่ข้างตัวรถนะครับหูกระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะครับผมจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับด้ามมือจับก็จะเป็นสีดำครับไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันครับแต่ว่าก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับผม หูกระจกมองข้างก็ปรับพับโดยใช้มือเอานะครับผมเป็นแบบระบบแบบอัตโนมือครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของบริเวณด้านหลังของตัวรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับในส่วนของบริเวณด้านหลังนะครับ ก็ จะมีสเกิร์ตนะครับผมสเกิร์ตก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม จะไม่ได้เหมือนสเกิร์ตทั่วไปที่มีในท้องตลาดนะครับ ที่จะเป็นแบบท่อคู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาที่มีลักษณะเฉพาะของ Celerio GL Up นะครับผม แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์ครับผมมาพร้อมกับในรุ่นเลยนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันครับ หน้าตาของสปอยเลอร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ก็มีความสวยงามนะครับผม ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะสอบถามนะครับว่าถ้าซื้อรุ่นอื่นแล้วอยากได้ ชุดแต่งแบบ GL Up ได้หรือเปล่านะครับ ก็จริงๆมันได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อแยกนะครับ ราคามันจะแพงกว่าที่ว่าเราซื้อรุ่นนี้ไปเลยนะครับผม ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนครับผม ก็มีตัวไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยครับ ส่วนจุดกลมๆข้างๆไฟเบรกดวงที่3นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวฉีดน้ำมาทำความสะอาดกระจกบริเวณด้านหลังนะครับผม จะไม่ใช่ตัว กล้องหลังนะครับผม ส่วนกล้องถอยรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมีติดตั้งแถมเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังติดเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าด้วยครับ ก็หน้าตาโดยรวมภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบริเวณภายในของรถ Celerio GL Up กันต่อเลยนะครับผม <coughs> สำหรับในส่วนของเบาะของ CelerioGL Up นะครับ ก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับผม แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นแถมเบาะหนังให้ด้วยนะครับผม ก็ตัวเบาะหนังนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าอยากได้เป็นลายไหนนะครับ อยากได้เป็นสีแบบไหนก็เดี๋ยวผมจัดให้ครับ เพราะว่าตอนนี้มีแถมนะครับผม ทุกคันนะครับที่ออกรถเป็น Celerio นะครับ ตอนนี้จะแถมเบาะหนังให้ครับผม ก็หน้าตาของเบาะของ Celerio แบบเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม <coughs> กุญแจอยู่ไหน
เมื่อกี้หยิบกุญแจแล้วแต่ว่า เผลอเอามาวางบนโต๊ะนะครับ
นี่ครับกุญแจของ Celerio ครับ ก็จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นตัวกุญแจสำรองนะครับ จะเป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับผม ก็สำหรับการใช้งานกุญแจนะครับ ถ้าเรากดปลดล็อกไปครั้งแรกนะครับ มันจะปลดล็อกแค่ประตูฝั่งคนขับนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดครั้งที่2นะครับ ก็คือจะปลดล็อกประตูรอบคันครับ ก็คือประตูแถวที่1 ประตูแถวที่2 แล้วก็ประตูเก็บสัมภาระด้านหลังด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของกระจกนะครับ ก็จะเป็นแบบ ไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้านะครับแต่ว่ากระจกมองข้างเป็นแบบอัตโนมือนะครับผมคือเราต้องใช้ตัวก้านจับด้านในนะครับเป็น ใช้ในการปรับมุมมององศานะครับผม ก็ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสมากตรงนี้เราปรับไม่ได้ปรับบ่อยอยู่แล้วนะครับผมถ้าขับรถคนเดียวนะครับผม <coughs> ก็ในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับหน้าปัดก็จะมี แสดงกิโลเมตรอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์เตือนต่างๆนะครับ <coughs> ส่วนมาตรวัดรอบเครื่องยนต์จะไม่มีมาให้นะครับสำหรับรุ่น GL แล้วก็ GL Up นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็น พวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ แต่ว่าพวงมาลัยก็สามารถปรับระดับได้นะครับจะมีสลักอยู่ด้านล่างครับ เอาลงแล้วก็สามารถ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับแต่ว่า ดันเข้าหาตัวหรือว่าดันออกไปจากตัวไม่ได้นะครับต้อง ปรับขึ้นปรับลงอย่างเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แถมวิทยุให้ลูกค้านะครับแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ขนาด9นิ้วพร้อมกล้องถอยหลังเพิ่มเติมไปให้กับลูกค้าแทนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะครับผมตัวปุ่มใหญ่ๆด้านบนก็ใช้สำหรับเปลี่ยนเกียร์ครับส่วนปุ่มเล็กๆด้านข้างก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดโหมดสปอร์ตครับ <coughs> เวลาลูกค้ากดใช้นะครับมันจะมาขึ้นตัว S ตรงข้างๆตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับผม ก็คือตัวนี้จะเป็นโหมดสปอร์ตครับสามารถกดใช้ ในเวลาที่ลูกค้าต้องการทำความเร็วด่วนนะครับเร่งเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับ เร่งแซง ก็สามารถใช้งานได้ครับ แล้วก็จะมีตัวปุ่ม Shift Lock มาให้ด้วยครับ ปุ่ม Shift Lock ก็จะสามารถกดค้างไว้นะครับแล้วก็ลากเกียร์มาเป็นเกียร์ว่างได้นะครับเป็นเกียร์ N ครับโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทรถนะครับ เวลาดับเครื่องไปแล้วต้องการเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างก็สามารถใช้ปุ่มนี้ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยว เอาเมื่อกี้ลืมปิดกระจกครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม สำหรับในส่วนของ Celerio นะครับเขาจะมีตัวล้อและยางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับรถราคาแค่ 391,900 บาทนะครับแต่ว่ามีเป็นล้ออะไหล่มาให้นะครับเพราะว่ารถที่ราคาแพงกว่านี้นะครับอย่างพวก Swift หรือว่าเป็นรถกลุ่ม Eco Car นะครับก็จะไม่ได้แถมยางอะไหล่กันแล้วนะครับผมในสมัยนี้ครับ <coughs> ตัวเบาะของ Celerio GL นะครับถ้าจะต้องการปรับพับนะครับก็ พับได้2ฝั่งเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ดึงสลัก2ฝั่งครับแต่ว่าผมถือมือเดียว <laughs> ผมถือกล้องมือหนึ่งอยู่นะครับก็ต้อง ดึง ลำบากหน่อยครับ อันนี้เราสามารถปรับพับได้นะครับ ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับลูกค้าได้ครับ ส่วนตัวอันนี้ก็สามารถเอาออกได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเอาออกมา ปรับพับเบาะนะครับผม ครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวสำหรับรถ Celerio รุ่น GL Up ครับ ราคา 391,900 บาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะครับผม ผมก็จะอยู่ที่ Suzuki Chonburi นะครับ สาขา BNT อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับผมมีสาขาเดียวนะครับ ไม่มีสาขาอื่นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถนะครับ หรือว่าจะเข้ามาคุยโปรโมชั่นที่โชว์รูมนะครับ ก็แนะนำให้นัดผมล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าบางวันอาจจะไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมนะครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถพูดคุยรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Suzuki Chonburi by.Garfield เซกาฟิลเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถซูซูกิทุกรุ่นก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่เบอร์ 0939363930 ครับ เบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือว่าจะติดต่อไปที่ Facebook Suzuki Chonburi by.Garfield ครับ ผมก็มีบริการจองรถออนไลน์ส่งรถฟรีแล้วก็ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงที่ครับ หากลูกค้าอยากแต่งรถแบบไหนอยากใช้เงินออกรถประมาณเท่าไหร่อยากผ่อนประมาณเท่าไหร่ก็สามารถติดต่อมา ให้ผมจะทำใบเสนอราคา ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะอยู่ที่สาขา BNT อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีเท่านั้นนะครับ Suzuki Chonburi by.Garfield เซลกาฟิลเท่านั้นนะครับ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ